คำถามมีอยู่ว่า โชว์พิเศษโกโบริในแบบ Bird Bird 2023 มีชื่อว่าอะไร ดิฉันพูดทุกวัน โชว์พิเศษโกโบริ ในแบบ Bird Bird 2023 มีชื่อว่าอะไร New โกโบริ กิบโร นีโอโกโบริ
เอ่ยปากกับตัวฉัน เอ่ยปากว่าเธอเหงา แต่บอกว่ากลัวที่จะรักใคร เบื่อหน่ายกับความเหงา แต่กลับไม่มองหา บอกหน่อยสิเธอว่ากลัวอะไร No one should be alone. No one should be alone. ควรมีบางคนให้เธอคิดถึงเมื่อไกลห่างใจเธอยังกลัวอะไร ลองทำลืมลืมไปบ้างบางอย่าง ที่อยากมีรักแท้ อย่ามัวไปหาความรักในอากาศ ไม่มีวันเห็นก็รู้รู้กันอยู่ ให้เธอลองหาความรักที่มีอยู่ จากใครสักคน คนที่ยังรอเธอ คอยให้เธอได้ทุกอย่าง ก็อาจจะเป็นฉัน ก็อาจจะเป็นเขา และอาจจะเป็นใครได้สักคน อบอุ่นเมื่อมีรักเหนื่อยหน่อยก็ยังคุ้ม หากอยากจะมีก็อย่ากังวล No one should be alone. No one should be alone. ควรมีบางคนให้เธอคิดถึงเมื่อไกลห่างใจเธอยังกลัวอะไร ลองทำลืมลืมไปบ้างบางอย่าง ที่อยากมีรักแท้ อย่ามัวไปหาความรักในอากาศ ไม่มีวันเห็นก็รู้รู้กันอยู่ ให้เธอลองหาความรักที่มีอยู่ จากใครสักคน คนที่ยังรอเธอ อย่ามัวไปหาความรักในอากาศ ไม่มีวันเห็น ก็รู้รู้กันอยู่ ให้เธอลองหาความรักที่มีอยู่ จากใครสักคน คนที่ยังรอเธอ คอยให้เธอได้ทุกอย่าง อย่ามัวไปหาความรักในอากาศ ไม่มีวันเห็นก็รู้รู้กันอยู่ ให้เธอลองหาความรักที่มีอยู่ จากใครสักคน คนที่ยังรอเธอ อย่ามัวไปหาความรักในอากาศ ไม่มีวันเห็นก็รู้รู้กันอยู่ ให้เธอลองหา
ชอบฟังคุณผู้ฟังดูนะ
ความรักที่มี
เหมือนตอบอะไรแล้วก็นึกได้ว่าเอ๊ะทำไมเราตอบคำถามเดิมที่เคยเล่นแล้วก็ใช่ไงวันนี้มันคำถามใหม่และคำตอบมันจะคำตอบเดิมไม่ได้ วันนี้นะคะคำถามว่าโชว์พิเศษ โกบริในแบบ Bird Bird 2023 แต่มีชื่อว่าอะไรแล้วอ้อมก็พูดมันเกือบทุกวันชื่อนี้คุณผู้ฟังถูกไหมอ่านอ้อมพูดทุกวัน ซึ่งคุณผู้ฟังก็ตอบมาว่าตามหาฮิเดโกะอันนั้นคือเส้นทางค่ะเส้นทางคือการตามหาฮิเดโกะแต่มันไม่ใช่ชื่อเรื่องเส้นทางคือการตามหาฮิเดโกะตามหาใครบางคนบอกว่าชื่อแบบ Bird Bird ชื่อ Multi Bird Multi Bird คือแบบ Bird Bird ชื่อ The Whole Show เขาก็คือแบบ Bird Bird Multi Bird ถูกไหมคะ แต่ part ที่เป็นโกบริโกบริที่ทุกคนตามหาโกบริที่ทุกคนรอคอย เขาคือ นีโอคุณนกหยุดกดได้แล้วคุณตอบเสร็จไปแล้วคำตอบเนี้ย ถ้าคุณกดอีกทีจะไม่ให้บัตรแล้วนะ กดไปแล้ว ช่วยมั่นใจในคำตอบตัวเองก่อน ให้กด5คำตอบก็ได้แต่ต้อง5อัน ไม่ใช่คำตอบเดียวแล้วขยี้กด enter รั่วอยู่ได้พอก่อนใจเย็นๆนะอ่านแล้วดื่นไม่ทันนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ตัดพ้อว่าเนี่ยเดินไปห้องน้ำแวบเดียว กลับมาได้ยินเพลงพี่เบิร์ดซะแล้ว เนี่ยอุตส่าห์หาอากูคำตอบใช่นีโอโกบริหรือเปล่า ใช่นะคะเปิดหาอากูเจอนีโอโกบริถูกต้องติดที่ว่าคุณช้ากว่าเขาไปนิดเดียวเพราะคนที่ตอบถูกก่อนนะคะก็คือ ชื่อคุณเมย์หรือคุณแม่นะเนี่ย MAE อะค่ะใช่ไหม MAE คุณอ้านติดต่อกลับไปแล้วหนึ่ง แล้วคุณนกที่บอกให้หยุดกดเมื่อสักครู่เนี่ยแหละค่ะ เขาก็ <coughs> รวมมาได้หลากหลายคำตอบแต่ว่าเขาเป็นคนที่ตอบถูกเป็นคนที่สองในคำตอบที่ถูกต้องว่า โชว์พิเศษโกโบริในแบบ Bird Bird 2023 มีชื่อว่านีโอโกโบริ choice ก็ได้ให้ไปว่ากิโบโรกับนิวโกโบริซึ่งไม่น่าใช่
ใต้โต๊ะทำงาน ร่วมมิกโดย BB BLAM กับทุกโอกาสลงทุนในเอเชีย
และแน่นอนวันจันทร์หน้าเราเจอกันกับคุณผู้ฟังใต้โต๊ะทำงานนะคะ3ดีเจของเราจะมานั่งพูดคุยกับคุณลีซอนด้วยพร้อมๆไปกับ BBLAM กับทุกโอกาสลงทุนในเอเชีย Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพค่ะ
ใต้โต๊ะทำงาน ร่วมมีดดอย หุ้นเอเชีย จีน อาเซียนเวียดนาม สปอตไลท์ ลงทุนกับ BBLAM Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพ